大家好 สวัสดีครับ พบกับอากงซ้งพูดจีน เมื่อ EP ที่แล้ว เราได้พูดถึงตอนที่อากงซ้งไปเรียนหนังสือที่ไต้หวัน ไปอยู่ที่หอพัก ใช้ชีวิตในวัยเด็กเมื่อเสร็จสิ้นการเรียนหนังสือประจำวัน ก็ไปทานอาหารที่โรงอาหาร 餐厅到学校的餐厅去吃饭สมัยก่อนนั้นซื้อบัตรคูปอง เดือนละ 300 บาท ตกแล้ววันละ 10 บาท 10 บาทนี้ 3 มื้อนะครับ เช้ากลางวันเย็น คุ้มมากถูกมาก เป็นสวัสดิการสำหรับนักเรียนที่อยู่ในหอพัก ตั้งซื้อ 餐券 餐券คือบัตรคูปอง一个月只300块钱，很便宜。虽然饭菜不怎么好，但是也是很值得的。ถึงแม้ว่าอาหารจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบมากนัก ไม่อร่อยว่างั้นเถอะ แต่ก็คุ้มแค่ข้าวก็คุ้มแล้ว เป็นสวัสดิการพิเศษสำหรับเด็กหอพัก พูดถึงอาหารพูดถึงข้าวก่อน เห็นพ่อครัว หุงด้วยหม้อใบใหญ่ใหญ่มาก เสร็จแล้วก็มาเทใส่ในถังไม้ ข้าวที่หุงออกมาก็ไม่ใช่เป็นข้าวชั้นดี ผมก็เรียกไม่ถูกว่าเป็นข้าวอะไร แต่ก็มีกลิ่นไหม้ แล้วมีผสมเศษไม้เศษดินบ้าง อันนี้ก็ทานไม่ค่อยลงแล้วครับ ส่วนกับข้าวก็ผัดผัก มีเนื้อนิดนิดหน่อยๆ แทบจะเป็นวิญญาณหมูเอาซะเลย ส่วนน้ำแกงนั้นเห็นกับตาเลย พ่อครัวเอาผักมาซอย ผักกาด ผักกาดขาว ผักกาดเขียว ผักบุ้งทำนองนี้ มาซอย เสร็จแล้วก็ลงในถังสังกะสี เทน้ำร้อน ตักเกลือใส่ นั่นแหละครับคือน้ำแกง เวลาเราไปรับอาหารดิบมาจานหนึ่ง แล้วก็เอาถ้วยพลาสติกนี่ใบหนึ่งมาตักน้ำแกง ไม่มีช้อนมีตะเกียบ ยกซดเอาเลย นั่นคืออาหารของหอพักที่เราอยู่ประจำ แต่วันเสาร์วันอาทิตย์ ในแต่ละเดือนก็จะมีเจียช่าย เจียช่ายก็คือเพิ่มอาหารพิเศษ 芥菜的时候就比较好吃一点，就有块肉啊，有炒菜，炒菜คือผัดผัก 就比较好吃一点。平时就是比较吃不下，自己去芥菜到福利社，福利社ก็คือสวัสดิการของโรงเรียน到福利社去买煎包蛋 ไข่ดาว หรือไม่งั้นก็ปลากระป๋องใส่ราดใส่ ทานเข้าไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราจำได้ ทานเสร็จ ต้องเตรียมเปี้ยนตัง เปี้ยนตังคือปิ่นโต แต่ปิ่นโตไม่ได้เป็นปิ่นโตหิ้ว3ชั้น4ชั้นเหมือนบ้านเรา ก็เป็นกล่องพลาสติก ตักข้าว อัดข้าวไป อัดแน่นๆ ทำอะไรเลยครับ เอากลับมาฝากเพื่อนที่หอพัก ที่ไม่ได้ไปทานข้าวด้วยกัน ด้วยสาเหตุไม่มีเงินซื้อข้าวกินหรือเพื่อเป็นมื้อเย็นมื้อรอบดึกหรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว ก็เอามาให้เพื่อน ที่ไม่ได้ไปทานข้าวด้วยกัน นี่แหละชีวิตในวัยเรียน ก็มีเพื่อน รัก ที่อยู่ด้วยกัน ทานข้าวเรียกว่าทานข้าวหม้อเดียวกัน ทำให้เราสนิทสนมกันมาก ใน3ปีที่ผมเรียนชูจงที่นู่น พอจะขึ้นเกาจงผมก็ไปเรียน ไถเป่ยซางจวน 当时在餐厅里面吃饭了，吃好了，还带一些饭回来给同学吃，带着便当，装得满满的饭，就拿回来。这就是我们以前的学生的感情，所以大家都相处得很好，互相的爱护，พวกเราจึงรักกันมาก ผูกพันกัน ตอนกลางคืนประมาณทุ่มหนึ่ง ไปทำการบ้าน พอ3 ทุ่มก็กลับหอพักก็เตรียมตัวเข้านอน นี่คือชีวิต ในแต่ละวัน ที่อยู่ในซูเซอร์อยู่ในหอพัก ทุกวันนี้ พวกเรายังพูดถึงกันอยู่ว่าสมัยนั้นเรา เรียกว่าอดอยากหิวโหย ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ เอาข้าวมาส่ง ซื้อกับข้าวจากฟูริเซอร์มาให้กัน นานๆทีจะได้มีเจียช่าย นานๆทีเข้าไปในเมืองไปเที่ยวไทเป ก็ไปทานอาหารอร่อยๆ สมัยเด็กๆนั้นก็ไม่ได้รู้จักเรื่อง อาหารการกินที่ดีมาก เคยเขียนจดหมายกลับมาฟ้อง คุณพ่อ ว่าปลามากับข้าวโรงอาหารไม่อร่อยเลย พอได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้าน ท่านก็ว่า ถ้าหิวขึ้นมาอะไรก็ต้องกินได้ อะไรก็กินลงไปเหอะ ก็ทำนองว่าสอนให้เรารู้ว่าอย่าเลือกอาหาร ตั้งแต่นั้นมาเป็นความคุ้นเคย อากงซ้งจะไม่เคยบ่นว่าอาหารไม่อร่อยเลย เพราะ ไม่อร่อยยิ่งกว่านี้เจอมาแล้วเมื่อ50 ปีก่อน มาเห็นลูกหลานเราสมัยนี้ กินอันนี้ก็ว่าไม่อร่อย กินอันนั้นก็ว่าไม่อร่อย เพราะเขาสบายเกินไป เคยเล่าชีวิตอย่างนี้ให้ลูกหลานฟัง ไม่รู้เขาจะซึมซับ ไม่รู้เขาจะรู้หรือเปล่า แต่ในคนวัยเดียวกันแล้วจะรู้ ซึ่งดีว่า เราผ่านมาได้อย่างไร ณ ทุกวันนี้เราสบายขึ้น ณ ทุกวันนี้เรา กินดีอยู่ดี เพราะฉะนั้น อย่ามากเรื่อง ให้พอใจในสิ่งที่ตัวมีอยู่ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ โรงอาหาร ที่โรงเรียน เล่าสู่กันฟัง 今天就谈到我们以前在华侨中学念书的时候，在宿舍里面到餐厅出去吃饭，吃了简简单单不好吃的菜饭。回想到学生的生活，真有趣味。好了，今天就谈到这里为止，下次再见。อย่าลืมนะครับ 给อากงซ้ง按赞 กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม อากงซ้งพูดจีน ได้ใน EP ต่อไป 谢谢再见，谢谢。